ขึ้นทุกคลิปหรอก
ก็ทยอยขึ้นดิ
มันก็ซ้ำ
แต่ละต้นมันก็ มีอะไรที่มันไม่เหมือนกันนะ
มันก็ซ้ำอ่ะ
แต่พี่โอไม่ค่อยบรรยายไงว่ามันต่างกันยังไง
เหรอ ไม่ต้องบรรยาย
แต่มันก็ไม่ค่อยต่างเนาะพูดถึงว่า
ก็ให้ดูเฉยๆ เนี่ยตอนแรกก็จะตัดประมาณอย่างนี้ก่อนไงเพราะเราไม่รู้ไงถ้าลบคือเรารู้ว่าเราปาดแล้วไม่ตรงแล้วก็ปาดสูงไว้ก่อนนะ แล้วมันเอาไว้เผื่อแต่งไง เนี่ยอย่างเงี้ยมันยังอ่อนเห็นไหม
ถ้าเราปาดพอดีตั้งแต่แรกแล้วถ้าเกิดแต่งมาแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างก็
เสียระยะ มันจะแก่ไป
มันก็จะยิ่งแก่ไปเรื่อย
เสียระยะ ก็แต่งลงไปเรื่อยๆเอาจนพอใจอย่าเผื่อไว้อย่าให้มันต่ำจนจะไปถึงแกนแข็งก็ใช้ได้อะ อันนี้เขาไม่มีการเช็ดขอบกระถางนะ
ๆอืม <laughs>
วันนั้นใครบอกว่าเช็ดขอบกระถาง
มันแล้วแต่ทริคของแต่ละคน
คือถ้าไม่ติดก็ตอไม่ดีได้จากที่แหล่งที่ไม่ดี
มือสั่นเลยนะ
ไม่ได้ไม่ถ้านั่
มันต้องเป็นคลิปนี้แน่เลยที่เอาไปลงอ่ะ
งเนี่ย มันอาจจะตรงเนี่ยหยินว่าก็ได้ แต่เราก็ไม่อยากปาดเยอะแต่น้ำมันเยอะตอนนี้เนี่ยเห็นไหมพอด้านนี้ตรงดีด้านนี้มันจะเบี้ยว เพราะฉะนั้น ไม่สนใจแล้ว จริงถ้ากราฟแบบไม่ถ่ายคลิปเนี่ย รู้สึกจะ ดีกว่านี้ ธรรมะทแมง
อืมออกตัว
อันนี้คงไม่ติดสักต้นอ่ะ
<laughs> สมพรปากนะ
ต้องซ่อมต้องซ่อม
เดี๋ยวเราต้องมีอีกกระทู้หนึ่งติดตามผล
เดี๋ยวก่อน อีนี่ยังไงเนี่ยให้เผื่อมันออก เผื่อให้มัน ออกทายาทมาหน่อย
อืมตรงเอวพอดีเลย
เอาละ แกนแข็งว่ะ
แข็งแข็ง จะช่วยจับ
แต่มันก็เรียบแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีน้ำเลย ทำไงนะ ลบเหลี่ยมนี้นิดนึงนะ เผื่อมันยัน
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเสีย จริงอ่ะแห้งจริงๆนะ ไม่ตรงด้วยแกนกลางอ่ะเห็นไหม
อืมถ้าได้ลิทโลน่าจะดีแกนโอ้แกนมันแข็งเนาะ
เออ
หนำดำไหม
ไม่เอา เอาละประมาณเนี้ย อาจจะดูไม่สวยหน่อยแต่ให้แกนมัน balance ก็เอา
อืม
ขอให้ติดซะก่อนขอให้ติดก่อน ไม่ต้องซ้อนเทปก็ได้ โอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เอางี้ พี่หงวางเดี๋ยวหนูจับให้แล้วเดี๋ยวพี่หงค่อยคาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดอีกที
โหต้องเป็นคลิปนี้แหละ มันจะเห็นทุกอย่าง ของความผิดพลาด
Accident accident
แต่ใครบอกเฮ้ยทำเองไม่ได้กว่า
บอกแล้วต้องมีผู้ช่วย เอียงอ่ะ เอียงกระเท่เล่เลยอ่ะ เดี๋ยวหมดครึ่งหัวพอดีเลย
ไม่หรอกไม่หรอก ไม่ถึงขนาดจะ
ตรงแล้วเหรอ
อืมพอได้แล้ว
ไม่ช่วยกันเลงสุดๆ
มาทางนี้ก็ดูเอียงอีก
พี่โอ๋ไม่ต้องปาดเยอะก็ได้ ลิดข้างล่างไอ้ลิดข้างๆอ่ะ เอาอันนี้ออกไหม เอาไอ้ขอบนี่ออกไหม ไม่ใช่มันหมายถึงขอบ
นี่เหรอ
เออใช่ขอบเออนั่นแหละ
นี่สมัครเล่นปะเนี่ย
ใช่
อันนี้ไม่ใช่แคตตัสโออันนี้ลูกศิษย์แคตตัสโออีกทีนึงตัวปลอมเนี่ย โอ้ยการปาด
<laughs> เราก็ต้องเรียนแบบ
ทริคมันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงที่ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ปาดคอกระถางเขานี่แหละ
ติดแน่นอน
<laughs>
ไม่ได้วะ ทีนี้ จริงเขาไม่ให้เลื่อยนะเข้าใจเปล่า
เข้าใจเข้าใจต้องฟึบทีเดียวเลย
แต่อันนี้มันต้องแกนมันแข็งกัน
เลื่อยมันเป็น
แกนคนละเรื่องเลยไหม ไม่เป็นไร
แต่ถ้าตออ่อนกว่าตออ่อนกว่าหัวก็ยังโอเคนะ
ตรง พอละ ไม่ต้องจับ
จับไหม
ไม่ต้องอะไรเมื่อกี้มันไม่ทันไอ้นั่นไม่ทันระวัง เมื่อกี้ดึงแรงด้วยไงกะว่าขี้เกียจไปย้ำ <coughs> อีกอันไหม อ๋อมันโตอ่ะ เสร็จแล้ว ต้นนี้อาจจะมี นิดหน่อย